ประเทศไทยในวันนี้กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านเศรษฐกิจ สังคม และโครงสร้างประชากร โดยเฉพาะประชากรในกลุ่มเปราะบาง ซึ่งหมายถึงครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และมีบุคคลที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มคนเหล่านี้ต้องการการดูแลที่ต่อเนื่อง เพื่อประสิทธิภาพในการดูแลคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากการขยายตัวของเมือง หลังมีการย้ายศูนย์ราชการจังหวัดเข้าสู่พื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การมาถึงของโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ที่กำลังจะแล้วเสร็จในอนาคตอันใกล้ นำมาซึ่งการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรที่มีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นในทุกปี และในขณะเดียวกัน กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เทศบาลตำบลตะกุดเล็งเห็นว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบาง ไม่ควรเป็นแค่การช่วยเหลือเฉพาะหน้า แต่ต้องเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ เทศบาลจึงได้จัดทำฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางในเขตตำบลตะกุด เพื่อใช้ในการวางแผนช่วยเหลือบูรณาการความร่วมมือกลุ่มเปราะบางให้ครอบคลุมทุกมิติแบบองค์รวม ผ่านกลุ่มสามวัยในชุมชน ซึ่งได้แก่ กลุ่มเด็ก กลุ่มคนวัยทำงาน และกลุ่มผู้สูงอายุ โดยยึดหลักการทำงาน สี่ เอช Health การเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐาน Heal การดูแลสุขภาพและการเยียวยาผู้ป่วย Heart การฟื้นฟูจิตใจและส่งเสริมคุณค่าตนเอง Happy การพัฒนาให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน เพื่อให้การดูแลครอบคลุมทั้งมิติสุขภาพ กาย ใจ และสังคม โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้แต่ละครอบครัวแต่ละกลุ่ม มีบทบาทในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราเชื่อว่าหากทุกคนในตำบลตะกุด มีสุขภาพที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง พวกเขาจะสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สู่ครอบครัวที่มั่นคง คือรากฐานของชุมชนที่เข้มแข็ง สร้างพลังขับเคลื่อนสำคัญของประเทศชาติ จากการทำโครงการ Strong Takud สามวัย ภายใต้การดูแลของนางสาวสิริกัญญาเนตรอินทร์ นายกเทศมนตรีตำบลตะกุดได้สร้างให้เกิดผลสัมฤทธิ์จากนวัตกรรมที่ทำให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลง มีการทำงานอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม ลดการเจ็บป่วย ลดอัตราการเสียชีวิต ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เป็นหลักในการสร้างแรงจูงใจให้กับจิตอาสาที่มาร่วมปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ทั้งด้านสุขภาพและด้านคุณภาพชีวิต พวกเราทีมงานชาวเทศบาลตำบลตะกุดจะเดินหน้าทำงานเชิงรุกและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อความเข้มแข็งที่ยั่งยืนของทุกคนในตำบลตะกุด